นี่เครื่อง
สวัสดีครับ
1.9 นะฮะ
คลิปนี้มาแนะนำรถกระบะแคป สวยๆ ดีๆ อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ISUZU slx หน้าหนูแท้ปี 96 กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อค เจ้าของมือเดียวนะครับ ออกห้างป้ายแดง รถไม่เคยชนหนักมาก่อนครับ คานหน้าเป็นคานหน้าตัวเดิม สีรอบคันสวยงามพอใช้ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ แผงคอนโซลแผงประตูสวยๆครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยๆไม่มีขาดนะครับ หลังคาไม่มีผุ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ยางดี4เส้น ช่วงล่างดีครับ คัสซีสวยทั้ง2เส้น ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ นี่มียางอะไหล่ให้1เส้นนะครับ ตามคลิปเลยครับ ถ้าใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ